หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี
คุณผู้ชมคะได้เวลาของหมอคุยข่าวกันแล้วค่ะ และช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี อ่ะก็อยากจะมีออร่าเปล่งประกายทะลุแมสก็ให้ออวิเต้ดูแลกันไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นี่แหละคนเรามักจะสรรหาตัวช่วยในการมาดูแลตัวเองคุณหมอคะเช่นเดียวกับในข่าวนี้แต่อาจจะเป็นตัวช่วยที่ไม่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเขาถึงต้องมาออกโรงเตือนกันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีข่าวนะคะจากศูนย์วิจัยโรคปรสิตนะคะผ่าน Facebook Fanpage ของเขาบอกว่า
อือหือ
ไม่ควรใช้กบในการรักษาแผลตามความเชื่อแต่โบราณโบราณ
อันนี้ความรู้ใหม่ของหมอเลยนะเนี่ยเอากบมาใช้รักษาแผลโอ้ my god
<laughs> ก็ เมื่อกี้ยัง ถามเลยว่ามันมีด้วยเหรอใช้กบอันนี้อาจจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหรือความเชื่อแบบดั้งเดิมนะอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันนะคุณหมอเพียงแต่ว่าในทางการแพทย์แล้วมันเป็นยังไงต้องมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาใช้เนื้อกบสดๆคุณแนนมาวางใส่ไว้ที่แผล
ค่ะ อื ม โอ้ย
คือจนหมออายุเท่านี้เนี่ยนะหมอก็ไม่เคยได้ยินนะว่าวิธีนี้มันสามารถจะช่วยในการรักษาแผลได้แต่ว่าแน่ๆที่รู้แน่ๆก็คือกบเนี่ยมันเป็นแหล่งของปรสิตคือเป็นแหล่งของเชื้อโรค
อื ม ค่ะ อ
แล้วก็เป็นแหล่งของพยาธิเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราเอาไปวางบนแผลเนี่ย
ื ม พยาธิ ค่ะ
แน่นอนเลยพยาธิมันชอนชัยได้แน่นอน
อืม
แล้วก็มันสามารถที่จะเกิดการติดเชื้อจากเชื้อโรคเหล่านี้คุณแนนเชื้อพวกปรสิตเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยาธิก็สามารถจะเข้าไปในร่างกายได้
อืม คือนอกจากมันรักษาไม่ได้แน่ๆแล้วเนี่ยมันยังเสี่ยงให้ติดเชื้อหรืออันตราย่มากกว่าเดิมอีกใช่ไหมคะ
ใช ใช่ถูกต้องค่ะ
อื ม
วิธีการดูแลรักษาแผลถามว่ามันสำคัญไหมสำคัญแต่ว่าอันดับหนึ่งของการดูแลรักษาแผลคือต้องไม่ให้มีการติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นการที่เราเอาอะไรก็ตามที่
อืม
อาจจะนำไปสู่การติดเชื้อเข้าไปในแผลอันนี้ส่งให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้
ยิ่ง เนาะแล้วยิ่งเวลาคนสมัยนี้เจ็บป่วยคุณหมอคะเราก็ชอบแบบว่าดูแลตัวเองจริงๆมันอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงกับการติดเชื้ออย่างที่คุณหมอบอกได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ อ่าฮะ ถูกค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าการดูแลแผลเนี่ยมันมีรายละเอียดของมันเยอะเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นต้องดูว่าลักษณะของแผลที่เป็นจะเป็นแบบไหนเป็นแผลปิดหรือว่าเป็นแผลเปิด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะเป็นแผลระดับไหนแผลตื้นหรือแผลลึกเป็นแผลที่มีการติดเชื้อด้วยหรือไม่เป็นแผลที่มีเนื้อตายด้วยหรือไม่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดของการดูแลแผลค่อนข้างมากเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นแผลที่ไม่ได้เป็นแผลลึกมากเราสามารถจะทำแผลเองได้ง่ายๆ นะคะก็คือการล้างแผลธรรมดานะการล้างแผลธรรมดาเนี่ยก็มีก็คือหนึ่งเราต้องใช้ ยาฆ่าเชื้อนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเบตาดีนนะคะหรือเป็นกลุ่มพวกคลอเฮกซิดีนเช็ดรอบแผล
อืม ค่ะ
แล้วก็ในแผลเนี่ยเราใช้น้ำเกลือนะคะเช็ดที่ตัวแผล
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็อาจจะปิดแผลแบบนั้นเลยก็ได้คือเป็นการทำแผลแบบแห้งก็คือเราก็ใช้วัสดุปิดแผลที่ปลอดเชื้อ
ค่ะ
นะคะปิดแผล
ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีที่เป็นแผลเปิดหรือมีความลึกของแผลอันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังสูง ถ้าสมมติเราทำแผลไม่ดีนะอาจจะส่งผ่านเชื้อโรคเข้าไปได้
อืม
แต่ถ้าสมมติกรณีที่มันเป็นแผลลึกลงไปเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยให้แพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์หรือพยาบาลเขาดูแลนี่ก็จะดีกว่า
ค่ะอืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเวลาที่มันมีแผลลึกลงไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีการพยายามที่จะสร้างให้ขอบแผลเข้ามาชนกันแล้วก็ก้นแผลเนี่ยค่อยๆตื้นขึ้นมาวัสดุทางการแพทย์หลายๆอย่างก็จะช่วยทำให้มันมีการสร้างผิวขึ้นมาใหม่ แล้วก็ช่วยทำให้เนื้อมันเต็มได้ และการดูแลแผลเนี่ยมองว่าสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเราดูแลแผลไม่ดีมันจะทำให้เกิดแผลเป็นได้ง่ายมากเลย
ค่ะ อืมค่ะ
และที่สำคัญมากๆคือต้องห้ามติดเชื้อ
นี่แหละ
เพราะว่าติดเชื้อนะคุณแอนพอติดเชื้อแล้วนะไอ้ที่เราเห็นแผลตื้นๆนะแป๊บเดียวเลยแผลลึกเลย
ค่ะ โอ้ยน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ
จากข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมคนไหนที่อาจจะเห็นแบบว่าอาจจะเป็นแบบว่ารุ่นปู่ย่าตายายเราเนาะหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ตามต่างจังหวัดแล้วมีความเชื่อว่านำกบมารักษาแผลได้เนี่ย
ค่ะ
อย่าทำอย่าหาทำ
อย่าหาทำ
อันตรายมากถ้าเสี่ยงติดเชื้อจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ